สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Builders of Babel Builder of Babel นะครับ ก็เป็นเกมที่ได้รางวัลยูเลกานะครับ งานประกวดที่เรียกว่าใหญ่โตที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็จัดต่อเนื่องมาทุกปีนะครับผม ได้รางวัลชนะเลิศนะครับของรุ่นแรกปีแรกนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Tower Tactics Game ด้วยนะครับผมที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นและรีวิวนะครับ แล้วก็สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม Builders of Babel คือเกมอะไรนะครับผมก็เป็นเกมแนว Dexterity Party Game นะครับ ก็คือเราจะต้องพยายามต่อบล็อกครับ เพื่อทำหอคอยนะครับ แล้วก็อย่าให้โดนพระเจ้าลงโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าหอคอยถล่มพระเจ้าก็ลงโทษครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยต่อสูงเกินไปพระเจ้าก็ลงโทษเช่นเดียวกัน ก็ต้องพยายามต่อเอาตัวรอดไปเรื่อยๆเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเป็นเกมแบบเหมือน survive อะครับ survive นะครับ แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยใครที่ทำผลงานได้แย่สุดก็จะแพ้ไปก็คือแบบทำถล่มบ่อยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็นั่นแหละครับอ่าแต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้ที่ไม่เหมือน Dexterity อื่นเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของการ์ด penalty การ์ดแบบเอามากวนอ่ะการ์ดที่ทำให้เราอ่ะต่อยากกว่าปกติเออแค่ลำพังเอามือต่อธรรมดาก็ยากแล้วก็ยังมีการ์ดอะไรมากวนด้วยเนาะก็เฮฮาดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าตัว Builders of Babel เนี่ยจะสนุกและน่าสนใจขนาดไหนครับผม นี่คืออุปกรณ์นะครับน่ารักสดใสนะครับเป็นบล็อกแล้วก็ฐานผมชอบฐานมากนะทำดูดีมากนะครับ แล้วก็อ่านี้จะเป็นการ์ดลงโทษนะครับ การ์ดพระเจ้าลงโทษนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้อง set up เนาะแยกมา สิบหก ใบสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจแยกผมสับรวมเลย ผมเล่นมา สองสาม เกมก็สับรวมก็ไม่มีปัญหาเลยนะทำตามผมได้แค่บอกให้เฉยๆมันอาจจะมี ผล กับความสนุกกับเกมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมสับรวมเลยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด action นะครับผมที่ในแต่ละตาเนี่ยเราต้องจั่วเพื่อดูว่าเฮ้ยเราจะต้องต่อบล็อกยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่น สอง มือให้ดูแล้วกันนะครับ จะเล่นเป็นผู้เล่นฝั่งขวาและผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับในการเล่นเกมนี้เนาะเกมนี้จบเมื่อไหร่ครับจบเมื่อคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราทำบล็อกร่วงลงมานะครับถล่มลงมาก็ให้มาดูว่าบล็อกที่ถล่มเนี่ยถล่มกี่บล็อกนะครับก็นับไปอย่างเช่นอันนี้ถล่มหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้าก็เป็นสิบบล็อกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถล่มมีใครที่มีบล็อก ถล่มเนี่ยอยู่กับตัวถึง สามสิบห้าบล็อกนะอ่าเกมก็จะตัดจบครับแล้วใครแบบว่าคนนั้นก็จะแพ้ไปนะครับแล้วค่อยมาดูก็ได้ว่าใครเหลือบล็อกน้อยสุดคนนั้นชนะอะไรงั้นก็ได้ถ้าจะหาคนชนะนะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับเริ่มตาผู้เล่นฝั่งขวานะครับเขาจั่วได้อันนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เขาบอกว่าให้เอาบล็อกสีแดงซึ่งจะใหญ่เท่ากับห้าครับต่อภายใน border ภายใน border ก็คือว่าในในทรงสูงเนี่ยจะต้องห้ามเกินนะครับผมอ่าเกมนี้มันเป็นเกมปาร์ตี้ครับก็ไม่ได้แบบอะไรมากคนที่เกินมานิดนึงก็ไม่เป็นไรขอแค่ เพื่อนขอแค่ acceptable อ่ะก็คือเพื่อนทั้งโต๊ะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอย่างเงี้ยไม่เกินอ่ะต่ออย่างเงี้ยเลยง่ายดิจึงอ่ะก็หยิบมาอันหนึ่งแล้วก็วางเลยนะครับผมต่อไปผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับผมจั่วได้นี้ครับบอกว่าให้เจาะต่ออ่า pinnacle นะครับผมวางไว้ในจุดที่สูงที่สุดณหอคอยตอนนี้ตอนนี้จุดที่สูงสุดก็คือตรงนี้แหละนะครับก็วางไปปั้งนะครับแต่ว่า pinnacle จะไม่สามารถวางบน pinnacle อีกอันหนึ่งได้นะอ่ะตาผู้เล่นฝั่งขวาก็จั่วมาต่อเขาได้ Divine Intervention นะครับอันนี้ก็คือสั่งให้คนนึงเนี่ยโดนพระเจ้าลงโทษได้หรือว่าจะเอาการ์ดพระเจ้าลงโทษออกจากคนคนหนึ่งก็ได้นะอันนี้ก็ให้ฝั่งข้ามโดนลงโทษไปอันนี้ก็บอกว่าอะไรบอกว่าข้อศอกต้องสัมผัสโต๊ะเสมอเวลาจั่วนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าได้การ์ดพระเจ้าลงโทษเป็นสีเดียวกันก็เลือกทิ้งได้นะอ่าให้ไม่ใช่เราเลือกทิ้งแต่ให้ศัตรูคนคนอื่นคนถัดไปเนี่ยเลือกทิ้งนะครับผมให้แบบสีไม่ซ้ำเพราะว่าเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าการ์ดมันสีซ้ำเนี่ยมันจะไม่มัน impossible to do อ่ะอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าต่อไปตา ฝั่ง ซ้ายเริ่มมึนละอ่าโอเคโหอันนี้บล็อกสีชมพูซึ่งจะใหญ่เจ็ดเลยนะครับ new floor หมายความว่ามันต้องสูงขึ้นกว่านี้ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งใช่ไหมอ่ะนี่แล้วกันข้อสองติดโต๊ะอ่ะข้อสองติดโต๊ะอยู่นะ สูงขึ้นนะเลือกบล็อกให้มันอันนี้อ่ะอันนี้น่าจะได้นี่สูงก็สูงไปเลยครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งอ่าทำไมถึงแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเริ่มมาเราจะเลือกระดับความยากด้วยนะครับนี่ผมเล่นแบบระดับกลางนะครับซึ่งระดับกลางจะเป็นสีฟ้านะครับก็คือหลังจากที่ต่อเสร็จเนี่ยให้ดูว่าชั้นเนี่ยมันเกินมันเกิน threshold หรือเปล่านะครับก็คือถ้ามันเกินเนี่ยพระเจ้าจะไม่ถูกใจเริ่มเฮ้ยเริ่มสูงแล้วนะมึงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยถ้ามันเกินขีดนี้มาเนี่ยครับก็คือจะต้อง โดนพระเจ้าลงโทษนะครับโดนพระเจ้าลงโทษโดยการจั่วการ์ดพระเจ้าลงโทษมานะครับแล้วถ้าใครเกินขีดนี้อีกก็จะโดนอีกเกินขีดนี้ก็โดนอีกนะครับก็จะมี threshold ตามนี้ส่วนนี้ถ้าเกิดว่าสูงเกินอันเนี้ยก็จะโดนโดนอีกหมายถึงสูงกว่าไม้บรรทัดเออลืมกล้องมองไม่เห็นเนี่ยมันก็จะมี ตามนี้นะครับอ่าเวลาต่อก็อย่างวัดอันนี้คือเกินมาแล้วแต่ว่าทำไงให้มันไม่เกินนะเดี๋ยวหาวิธีก่อนเราต้องเล่นแบบ แบบจริงจังทั้งสองฝ่ายถ้าอย่างนี้เหรออย่างนี้ไม่ได้ อ่าอันนี้อันนี้อ่า อ่าสามชั้นพอดีนะนี่สามชั้นพอดีวันนี้ก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่นะครับถ้าเกินชั้นสามมาก็น่าจะโดนนะครับแต่นี้สามชั้นพอดีอยู่นะครับอ่าแล้วก็ตาผู้เล่นฝั่งขวานะครับเมื่อกี้สองมันติดพื้นเนี่ยนะหรือเปล่าวะ อ่าอันนี้ก็คือ อ่าเอาสีฟ้าซึ่งใหญ่สามเนี่ยต่อใน border ก็คือห้ามเหลื่อมอะไรออกมาอ่าผมขอเล่นให้ดูอันนี้ห้ามหมุนนะครับห้ามหมุนด้วยอ่าเราต้องหมุนเองนะเราต้องเป็นคนหมุนตัวเอง <laughs> หมุนตัวเองอันนี้นี่นี่ อ่ะได้อยู่นะครับตายฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมศอกต้องติดพื้นตอนนี้สีเหลืองและต้องยื่นออกมาอ่าต้องยื่นออกจากกรอบมันออกมานะครับเอาละนี่งานยากก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่อย่าเกินชั้นสามงั้นโดนลงโทษนี่แล้วกันแน่ไหมมันยื่นออกมานะครับอ่ะแล้วก็ตาเมื่อกี้สองติดนะสองติดผมต่อให้ใช้มือซ้ายด้วยเป็นไงล่ะตาผู้เล่นฝั่งขวานะครับวางโดมในจุดที่สูงที่สุดเอาแล้วโดนลงโทษแล้วเพราะนี่มันเกินสามชั้นนะครับไม่เป็นไรวางไปเถอะ อย่างนี้แล้วกันจึ้งโอเคโดนลงโทษไปนั้นก็ต้องจั่วนี่อันหนึ่งทำไมโดนลงโทษเนี่ยเวลาวัดมันเกินละ นะมันเกินชั้นสามขึ้นมาแล้วครับเพราะนั้นโดนไปนะครับตัวมาปั๊บเขาบอกว่าให้พูด อา ตลอดเวลาต่อ <laughs> อันนี้ถ้าลืมถ้าลืมก็โดนนะถ้าลืมก็คือไอ้บล็อกที่เราเพิ่งหยิบมาเนี่ยก็คือเอาไปสู่เอาไปใส่ในกองกองแบบกองผิดพลาดเลยนะครับกองแต้มลบอ่ะอ่ะ แล้วก็อ่ะตาผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับ บล็อกสีแดงต้องยื่นออกอีกแล้วอ่ะต้องยื่นออกแล้วขอขอเล็ง อ่ะศอกติดพื้นศอกติดพื้นอ่ะอย่างนี้ก็ยื่นออกแล้ว ชี้ชี้ชี้ยื่นยื่นไปฝั่งนู้นนะโอเคแล้วก็ตาผู้เล่นสีฟ้า บล็อกสีแดงแต่ว่าจะต้องอยู่ในกรอบนะครับขอขอเล็งหน่อย อ่า โอเคได้อยู่ อ่า อ่ะเพราะว่าบทลงโทษของผมก็คือจะต้องพูดว่า อา ตลอดนะครับเวลามือสัมผัสบล็อก <laughs> และความฮาของนี้คือ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนไม่ทำตาม เออตลกดีนะครับอ่ะตาฝั่งซ้ายนะครับผมบล็อกสีเขียวใน border โอ้โหยากแล้ว มันเริ่มแบบออกซ้ายออกขวาแล้วอ่ะ นี่ก็ต้องสูงขึ้นนะเนี่ยถ้าสูงขึ้นตอนนี้คือต้องมากกว่าชั้นเจ็ดครับถึงจะโดน โอเค เอา อันนี้ได้นี่ได้นี่ให้มันยื่นออกมา โอเคนี่ศอกติดพื้นด้วยนะครับศอกไอ้ศอกติดโต๊ะตาฝั่งขวาโอ้ยยังไม่ร่วงเลยว่ะจะได้สาธิตตอนร่วงให้ดูอ่าดูเพลินๆแล้วกันนะครับคลิปไม่น่ายาวมากหรอกเพราะมันเล่นง่ายมาก บล็อกสีเขียวต้องยื่นออกมาเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะแต่ว่า อ่าเดี๋ยวขอดูนะ ต้องยื่นต้องยื่นต้องยื่นต้องเล็งก่อนครับต้องเล็งก่อนวางมั่วนี่เจ๊งได้ อ่า ชีวิตลำบาก อ่า ว้าย อ่าโอเคได้อยู่นะครับโอเค เพราะมันต้องยื่นออกมาไหมมันก็ต้องยื่นออกมานอกกรอบนะครับไอ้โจผิดอัน ตาฝั่งซ้ายครับ New floor สีเขียวนะครับคือต้องสูงขึ้นกว่านี้ด้วยสีเขียวง่ายมากบอกเลยง่าย ง่ายอย่างโคตรนะครับอันนี้นะ เฮ้ยพื้ ยังได้อันนี้ชั้นห้าชั้นหกเจ็ดได้อีกสองชั้นมันก็มันก็ได้อยู่นี่หว่า บอกเลยว่าง่ายอย่างโคตรนะครับอ่ะข้อสอบต้องติดโต๊ะสบายนี่โซนสองชั้นพิว มันดูเอียงๆอ่ะต่อไปตาผู้เล่นฝั่งขวาสีเขียว new floor โอ้โหตอนนี้ต้องโดนพระเจ้าลงโทษแล้วเพราะมันจะสูงเกินชั้นเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่าต้องสูงกว่าอันนี้อีกอ่ะ สีเขียวอ่ะอ่า เกือบลืม R ก็คือถ้าถ้าแตะ มือแตะบล็อกนี่ต้องพูด R เลยโอเคครับจั่วพระเจ้าลงโทษอันต่อไปใช้ได้เฉพาะนิ้วชี้และนิ้วกลางแล้วก็อย่าลืมพูด R ด้วยนะฝั่งนี้นะครับตาเพื่อนฝั่งซ้ายนะครับ เอ่อเมื่อกี้ฝั่งขวานะ อันนี้โอ้โหยื่นออกมาแล้วแม่งบล็อก ชิ้นใหญ่ เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้สบายเลยโอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเหมือนเดิมเลยง่ายอย่างเคลิศ แต่ว่า อ่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าทำตกก็ให้หยิบบล็อกถ้าตกที่ตกทั้งหมดเนี่ยไปไว้กับตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือแปดบล็อกบวกหกบล็อกใช่ไหมก็จะเป็นสิบสี่บล็อกแล้วอ่าเก็บไว้เมื่อไหร่ก็ตามถึงสามท่าแพ้เลยฝั่งหนึ่งชนะเลยอันนี้ถ้าเล่นสองคนเนาะหรือถ้าเกิดว่าการ์ดหมดหรือบล็อกไม่พอแบบเล่นจนบล็อกไม่เหลือแล้วอ่าบล็อกสุดท้ายแล้วเปิดมาอ้าวต้องใช้บล็อกสีนี้อย่างเนี้ยก็ตัดจบเช่นเดียวกัน ก็ค่อยมาดูว่าใครมีเนี้ยเหลือน้อยมีน้อยกว่ากันนะครับที่ทำล่วงไปนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยคือ Builders of Babel นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก็เป็นเกมปาร์ตี้นะครับกล้าพูดได้เป็นเต็มปากแล้วว่าเป็นเกมปาร์ตี้เพราะว่าเกม Dexterity เนี่ยความจริงมันก็จะมีแบบแบบจริงจังด้วยนะครับที่เล่นเอาฝีมือเลยเหมือนพวกแบบ Meeple Circus อะไรอย่างงี้เนาะหรืออพวกแบบอ่า Man at Work หรืออีกหลายๆเกมอันนั้นคือเล่นเอาฝีมือเลยแบบใครมือนิ่งกว่าใครแบบมีเทคนิคการวางมีจังหวะหามุมได้ดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะแต่กับ Babel เนี่ยครับก็คืออ่าเป็นปาร์ตี้หลักๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมองหา Dexterity เน้นฝีมือพวก Tinder Box พวกอะไรพวกนี้เนาะนะครับ อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณแต่ถ้าคุณไม่สนหรอกว่าเป็น Dexterity เปล่าแต่ว่าคุณต้องการเกมปาร์ตี้หาๆสักเกมหนึ่งเกมนี้ใช่เลยนะครับผม ความจริงกฎของเกมทุกอย่างเนี่ยถูกใจผมมากนะครับมีอย่างเดียวก็คือแค่เรื่องของการ set up นั่นเองที่จะต้องแยกการ์ดออกผมไม่ค่อยชอบเกมที่แบบว่าถึงเวลาก่อนเล่นต้องมาแยกนู่นแยกนี่ออกเนาะเราอยากโดยเฉพาะเกมปาร์ตี้อ่าโดยเฉพาะเกมปาร์ตี้เกมที่แบบ หรือเกมแบบฆ่าเวลาเรียกว่าเกมฆ่าเวลาเลยกับเกมที่แบบเฮ้ยเราก็แค่อยากจะชวนเพื่อนเล่นตอนนี้เลยเหมือนเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเล่นเกมเกมหนึ่งไปเป็นเกมปาร์ตี้ยูอะไร You Lying Sack สักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า คือเหมือนเรามามากันแล้วใช่ไหมแล้วเฮ้ยเราก็จะจากกันแล้วก่อนจากเอ้ยมาลองเล่นเกมนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนหยิบกล่องนี้มาด้วยอ่ะมาเล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเสร็จก็แยกย้ายกลับคือแบบเร็วๆเราต้องการความรวดเร็วเราไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าต้องมาเอ้ยมานั่งแยกนู่นแยกนี่ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเพราะทุกคนก็อยากจะรีบกลับเหมือนกันแต่เหมือนเราก็ดึงแหละว่าเฮ้ยมาลองเกมนี้กันเกมแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเนาะซึ่งอ่าเกมนี้ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำอย่างนั้นได้สุดท้ายแล้วผมก็แค่รวมการ์ดทุกอย่างสับหมดเลยแล้วก็เล่นได้ปกติยังไม่เจอข้อเสียเลยนะแต่ว่าทาง อ่าผู้พัฒนาน่าจะ test มาเยอะจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแยกออกก็พอถึงจังหวะนั้นก็ค่อยแยกออกก็ได้ถ้าเพิ่งเจองั้นแต่ถ้ายังไม่เจออะไรก็ไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเกมนี้มันเป็นปาร์ตี้อ่า weight ไปทางปาร์ตี้มากกว่า Dexterity จริงจังเนี่ยเพราะว่าเรื่องของดวงการ์ดอ่าดวงการ์ดจะอารมณ์เหมือนแมวระเบิดเลยนะครับที่เฮ้ยมันจะมีบางตาที่เราจั่วมาแล้วรอดบางทีเราอาจจะเห็นโอ้โหแม่งโคงเคง ไม่ไหวอ่ะตอนนี้แม่งไม่สามารถวางเลยวางทีล้มแน่นอนจั่วปั้งไอ้รอดมันก็จะมีจังหวะนี้โผล่มาซึ่งก็ไม่ค่อยจะเจอในเกม Dexterity ทั่วไปถ้าเป็น Dexterity ทั่วไปคือตามมึงต้องวางแล้วคือมึงโดนแน่นอนอะไรเงี้ยเนาะอ่าก็เรียกว่าการใส่เงี้ยก็จะเป็น element ของเกมปาร์ตี้ไปนะครับแล้วก็เรื่องของพวกการ์ดอ่าต่างๆการ์ดลงโทษอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีสักคนหนึ่งที่โดนนะครับเหมือนตัวเกมเนี่ยก็พยายามบีบให้เกมมันจบแหละด้วยด้วยระบบการอ่านี่ส่วนสูงนะครับอ่าแล้วก็ใส่ธีมได้อย่าง make sense นะก็คือเฮ้ยมันเริ่มสูงแล้วพระเจ้าเริ่มพิโรธเพราะนั้นมึงโดนอะไรสักอย่างไปนะครับผมอ่าก็ทำให้ มันก็จะคนก็จะพยายามต่อไม่ให้มันเกินชั้นอ่ะยกเว้นเออแม่งได้การ์ดซวยที่เราจะต้องวางเลเวลใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นชั้นแบบปิ่มพอดีแล้วเราก็โดนอะไรเงี้ยเรียกเห็นไหมสุดท้ายมันมีเรื่องของความซวยเข้ามาซึ่งไอ element เรื่องนี้ครับมันฮามันฮามากสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็สำหรับเกมปาร์ตี้หลายๆเกมเราที่ใส่ element ตรงนี้มานะครับก็ทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมปาร์ตี้ไปโดยปริยายนะครับแล้วก็เป็นเกมปาร์ตี้ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความสุดสำเร็จของปาร์ตี้มากที่ว่าหนึ่งคือมันสอนไม่ยากมันไม่ต้องสอนเลยครับมันอย่าเรียกว่าสอนไม่ยากไม่ต้องสอนเลยแค่มีคนแม่นๆกดสักคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะก็พอแล้วก็อีกสักสามคนเนี่ยก็คือเฮ้ยมาเล่นบอร์ดเกมแล้วก็นั่งเลยแล้วก็เล่นกันเลยก็แค่ ซับซับซับ เปิดการ์ดแล้วก็อ่ะมึงทำตามนี้อ่าก็คือให้คนที่เล่นเป็นอ่ะบอกว่าอ่าไหนการ์ดเนี่ยอ่ะหยิบบล็อกสีเหลืองแล้วก็พยายามวางให้มันเกยออกมาจากขอบอ่าแล้วแล้วก็อ่าอีกคนนึงจั่วอ่ะหยิบบล็อกสีฟ้าอ่าวางให้มันอยู่ในขอบเท่านั้นนะห้ามเกินออกมาอะไรเงี้ยเอออ่าจั่วหยิบบล็อกสีเทาจะต้องทำชั้นใหม่เท่านั้นนะอะไรเงี้ยเราก็คือมีคนนึงคอยเป็น instructor ได้แบบเรียกว่าเล่นไปด้วย พูดไปด้วยและพอหลังๆเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอ๋อการ์ดมันก็ไม่ได้มีหลายแบบขนาดนั้นอ่าถึงขนาดที่จะซับซ้อนมากนะทำให้แบบเขาบางทีเขาก็จั่วแล้วก็รู้เองแล้วว่าเอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยต้องทำอะไรนะครับส่วนการ์ดไอ้ตรงนี้ก็ทำดีครับทำเป็นสองภาษาทั้งไทยอังกฤษเลยก็ทำให้อ่าคนที่เล่นโดน penalty เนี่ยจั่วไปเขาก็เขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันคืออะไรนะครับไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมลืมบอกไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราทำร่วงเนี่ยเราก็ต้องจั่วนี้ด้วยนะอ่านอกจากที่จะได้แต้มลบแล้วนะ มันเป็นมันเป็นแนวใหม่มากสำหรับผมนะเพราะปกติแล้วเวลาผมเล่น Dexterity ผมจะจริงจังแต่ว่าเกมนี้พอเราใส่ความจริงจังไปกับมันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราผิดหวังได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้แพ้เพราะดวงอะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะนี้เข้ามาด้วยนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วพอเรารู้ว่าเกมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เขาเรียกว่า เอามันออกมาเล่นให้ถูกจังหวะ เล่นให้ถูกวงอ่าเรียกว่าอย่างเงี้ยเล่นให้ถูกวงนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมปาร์ตี้ที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ กับ Builders of Babel ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ก็แนะนำเลยนะครับผมรีบไปซื้อนะครับ ได้ข่าวว่าตอนงานหนังสือเนี่ย หมดภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับล็อตแรกนะครับล็อตแล้วตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีมาเพิ่มแล้วนะ ก็รีบๆไปซื้อนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าปกติแล้วบอร์ดเกมเนี่ย ก็จะผลิตแค่รอบละพันกล่อง อันนี้ปกตินะทั่วไปแต่อันนี้เขาอาจจะ สามพัน หรือ ห้าพัน นี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพอมันหมดเนี่ยมันก็ต้องโอ้โหรอผลิตอีกทีครึ่งปีหรืออาจจะปีนึงเลยก็ได้มันมันก็จะเป็นช่วงที่แบบเอ้ยเกมขาดตลาดอะไรอย่างงี้เนาะนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีแนวโน้มขาดตลาดสูงนะครับก็สมกับเป็นเกมที่ชนะรางวัลแข่งยูเลกาเลยนะครับกับ Builders of Babel ก็เดี๋ยวรอเกม ของซีซั่นต่อๆไปด้วยนะครับอ่าต่อไปก็เป็น War Corner มั้ง อันนี้ก็ได้ลองแล้ว เป็นเกม Family Weight ที่ดีมาก ส่วนซีซั่นล่าสุดครับ ตุ๊กตุ๊กโอ้โห อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วชอบเลยนะนะครับ เดี๋ยวรอดูของจริงออกมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมจะชอบมันมากขึ้นกว่าเดิมอีกได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเหมือนเขาใส่อะไรเพิ่มมาด้วยก็น่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณที่ตามชมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่วยกด Subscribe หน่อยใกล้หมื่น sub แล้วนะครับ มันเหมือนเป็นตัวเลขที่รู้สึกแบบได้ achieve อะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึก ตื้นตันอ่ะ คือเราทำมานานมากทำมาแบบแปดปีแล้วนะครับผม อ่าหรือถ้าใครกด sub แล้วกดไลค์ให้หน่อยนะครับ คลิปมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นคลิปผม แล้วก็แน่นอนพอคนเห็นคลิปเกี่ยวกับบอร์ดเกมบ่อยขึ้นเนาะเขาก็จะเข้ามาในวงการนี้ขึ้น จะได้มีเพื่อนเล่นกันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้ววงการก็เติบโตต่อไปพอวงการเติบโตเดี๋ยวก็จะมีเกมใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ มีเกมภาษาไทยเยอะกว่านี้อ่าหลายคนก็บ่นว่าเกมภาษาไทยมันมีให้เลือกน้อยจังเลยอะไรเงี้ยตอนนี้มันกำลังเยอะขึ้นครับ แล้วก็เยอะกว่าสมัยผมเริ่มเล่นเยอะมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้